สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตนะครับแล้วก็ ChiangMai Love Home ทุกคนฮะวันนี้ผมพามารับชมบ้านสวยๆนะฮะบ้าน Pool Villa นะครับในราคาแบบผมว่าโอ้โหคุ้มมากกับ location แล้วก็ทำเลนะฮะคือโซนแถวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้อำเภอเมืองมากเลย มันจะอยู่ในโซนเขาเรียกว่าโซนทางไปหางดงอะนะฮะที่จริงมันใกล้สนามบินเชียงใหม่มากนะครับห่างจากสนามบินเชียงใหม่เนี่ยเพียงแค่ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคือจากตรงสนามบินเนี่ยขับตรงมานะฮะมันก็จะเข้าซอยเล็กน้อยนะครับแต่ตรงนี้จะเป็น community ของโครงการเลยนะครับทีเนี้ยบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหนึ่ง type นะครับคือหลังนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นมาเพียงแค่ 16 ล้านกว่าๆเท่านั้นนะครับจะเป็นบ้านเปล่านะแต่วันนี้ผมพามาดูบ้านตัวอย่าง บ้านตัวอย่างหลังนี้ก็ขายนะแต่บ้านตัวอย่างเนี่ยก็จะราคาสูงกว่าบ้านเปล่าเล็กน้อยนะครับทีเนี้ยจะเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลย พื้นที่ดินเขาเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ180 จนถึง 200 ตารางวานะครับหลังนี้ประมาณสัก180 กว่าๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบ้านกันนะฮะคือดีไซน์ของบ้านเนี่ยที่เป็นบ้านตัวอย่างเนี่ยเขามีให้หมดแล้วนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดหน้าบ้านเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นสวนมีต้นไม้อะไรพร้อมนะครับ พร้อมเข้าอยู่แหละ แล้วก็ตรงจุดหน้าบ้านคือจะมีตัวรั้วรีโมทไฟฟ้าไว้ให้ด้วย ทีนี้ในส่วนของตัวโรงจอดรถเองนะครับ ตรงนี้โรงจอดรถ คือถ้าจอดในร่มเนี่ยกว้างขวางนะ คือจอด 2 คันหลวมๆสบายๆเลยนะครับ แต่ว่าใครมีพื้นที่ตรงด้านหน้าตรงนี้อีก ซึ่งก็สามารถรองรับการจอดรถได้ 4 คันนะสำหรับใครครอบครัวที่มีรถ 4 คันคือสบายๆนะ รถตู้ 1 คัน รถEV นะฮะ ก็สามารถมีจุดชาร์จไฟฟ้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็สะดวกสบายเพียบพร้อมเลยนะฮะ ตัวบ้านดีไซน์ modern ร่วมสมัยนะครับ หน้าตาน่ารักมากเลย แล้วก็แบบแนว mood เนี่ยจะเป็นแบบแนว clean clean โทนๆแบบมินิมอลเลยนะครับ เป็นโทนที่แบบยุคนี้กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับ คือตัวบ้านเนี่ยถ้าดูด้านหน้าเห็นไหมมันเฮ้ยมัน 200 กว่าวาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวบ้านเขาจะเป็นบ้านทรงแบบทรงลึกอะฮะ ตัวหน้าบ้านเนี่ยจะไม่ได้กว้างมาก แต่ว่ามันจะลึกเข้าไปข้างใน แล้วก็สระว่ายน้ำของบ้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านในเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านกันนะ ตัวบ้านจริงๆเนี่ยเขาขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้จริงก็ขึ้นได้แหละ แต่ว่ามันอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเราอยากออกแบบเปิดประตูเพื่อรับลมเนี่ย ตรงนี้เปิดได้นะ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ แต่เวลาเราเข้าบ้านจริงๆเนี่ยจอดรถเสร็จปุ๊บเข้าตรงจุดนี้เลยนะครับ คือผมชอบบ้านที่เป็นอย่างนี้ เนื่องจากว่ามันจะมีประตูเข้าบ้านได้ทางเดียวนะ เดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ เข้ามาภายในบ้านครับทุกคนครับภายในบ้านนี่เขาจะเป็นฟังก์ชันแบบตรงชั้นหนึ่งเนี่ยจะรวมทุกส่วนเข้าด้วยกันเลยแล้วแบบกว้างมากนะเห็นไหมนี่นะครับเข้ามาตรงนี้ก็แบบจุดโล่งแล้วก็เป็นส่วนครัวนะครับทีนี้ผมพามาดูส่วนของ living ก่อนตรงจุดนี้คือบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขา400 กว่าตารางเมตรนะเกือบเกือบ500 ตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของตรงจุดนี้นะคือฟังก์ชันของ living เนี่ยตรงส่วน living เขาให้โซฟาแบบนี้นะนี่เป็นตัวแบบตัวโค้งซึ่งข้อดีของเราแบบนี้จริงผมไม่ค่อยเห็นนะเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะใช้งานยากหน่อยแต่ว่าพอบ้านเนี่ยเขาเอาโซฟาโค้งแบบนี้ใช่ไหมมันทำให้เรามองเห็น2ส่วนคือมองเห็นวิวตรงหน้าบ้านด้วยนี่ถ้าจุดที่ผมเห็นเป็นจุดวิวนี้หรือถ้าเรานั่งตรงนี้เราก็สามารถดูทีวีตรงบริเวณนี้ได้นะครับที่สำคัญตัวบ้านตรงจุดนี้เป็นแบบ high ceiling นะคือเป็น double ceiling แบบสูงเลยทำให้บ้านเนี่ยรับแสงเข้ามาได้อย่างเพียงพอมากนะฮะแล้วก็ดูสว่างมากที่จริงเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไฟภายในบ้านที่เขาให้มาเนี่ยหลอดไฟเนี่ยคือไม่ได้เยอะ เขาเน้นเป็น warm white นะฮะเป็นสี warm แล้วหลอดเล็กๆนี่เต็มบ้านเนื่องจากว่าจุดนี้มันรับแสงได้เยอะพอมันรับแสงได้เยอะทำให้กลางวันเนี่ยแสงเพียงพอสบายๆนะครับคือผมก็เลยชอบว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยประหยัดไฟเพราะว่าไม่ต้องเปิดไฟกลางวันแต่ว่าก็สามารถรับแสงได้อย่างเพียงพอตอนนี้เวลาที่ผมถ่ายเนี่ยคือช่วง 11 โมงนะครับ 10 โมงกว่าๆถึง 11 โมงเนี่ยมันก็ได้แสงประมาณนี้ด้านหน้าบ้านไม่ร้อนนะ แล้วก็มาจุดนี้ครับ จุดนี้คือส่วนของโซนรับประทานอาหาร ก็แบบมีตรงนี้ที่จริงเนี่ยเดิมผมมองว่าวางแบบ 6-8 ที่นั่งเนี่ยได้อย่างสบายๆแต่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาให้แบบ 4 ที่นั่งนะก็เป็นโต๊ะหินแบบ 4 ที่นั่งที่จริงผมว่าถ้าเราวาง sizing เนี่ยสัก 8 นะครับผมว่าจะ perfect กว่านะเพราะว่าบ้านมันใหญ่มากนะครับเราต้องวางพื้นที่มานิดนึงนะครับแล้วก็มีงาน built-in อย่างนี้นะฮะสีโทนนี้นะครับแล้วก็จุดนี้ นั่งเล่นตรงจุดนี้ถัดจากโซนรับประทานอาหารนะก็จะเป็นโซนของห้องครัวภายในบ้านหรือเป็นโซนห้องครัวยุโรปนั่นเองนะฮะตรงนี้เป็นโซนครัวยุโรปแบบใหญ่เลยนี่นะครับนี่คือแบบครัวใหญ่เลยนะตรงจุดนี้นะครับคือแบบเหลือๆนะฮะใช้งานห้องครัวแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามีฮูดดูดควันนั่งทำอาหารตรงจุดนี้บริเวณนี้เฮ้ยเพียงพอเลยคือฟังก์ชันแบบ จัดเต็มคุ้มค่ามากแล้วก็มี built-in อะไรไปให้หมดแล้วอันนี้คือบ้านตัวอย่างที่จริงเขาก็จะมีบ้านเปล่านะครับหรือว่าถ้าคุณอยากได้ option แบบนี้เลยนะฮะก็ซื้อหลังนี้เลยนะที่หลังนี้พร้อมเสร็จพร้อมขายแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังมีสร้างหลังอื่นๆอยู่ด้วยนะฮะมี เครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะครับอ๋อผมเล่าให้นิดนึงลืมไปนะฮะเดี๋ยวผมขอจบตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้สามารถออกข้างๆบ้านได้นะ นี่นะครับเดินออกไปทางข้างบ้านได้หมดเลยนะครับตรงส่วนของห้องนี้ นะฮะทีนี้มันก็จะมีส่วนของห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้คือห้องนอนชั้นหนึ่ง ส่วนของห้องนอนชั้นหนึ่งตรงจุดนี้เขาก็มีงานเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็เป็นเตียงนะครับ ตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า built-in ให้มานะครับ เรียบร้อยนี่นะฮะตัวเครื่องแป้งแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้นะครับ อย่างนี้นะฮะนี่ก็เป็นส่วนห้องน้ำภายในตัว mood and tone ก็จะเป็นออกแนวขาวนะครับ แล้วก็มีพวกงานไม้เป็นสีอ่อนนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ให้หมดแล้วนะ คือห้องนอนชั้นหนึ่งก็กว้างขวางเลยนะครับนี่ฟังก์ชันห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงจุดนี้นะ อันนี้คือผมให้ดูเรื่องผ้าม่านด้วยเขามีผ้าม่านจริงแบบพวกม่านปิดเอาไว้ให้ ถ้าเราต้องการปิดนี่นะครับ อันนี้คือผมชอบนะ เป็นรางแบบนี้เลยดูแข็งแรงทนทานมากนะครับ ปกติถ้าม่านม้วนก็แบบม้วนลงมาธรรมดา แล้วก็อันนี้เขามีตัวล็อกคีบเอาไว้ให้ด้วยนะ ถือว่าดีมากนะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายของชั้นนี้นะครับก็คือส่วนของห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำแขกใช้แบบชั้นหนึ่งนะครับ โซนเวลาแบบใช้ทั่วไปเป็นห้องน้ำแบบของชั้นหนึ่งนั่นเอง ทีนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก่อนขึ้นไปดูฟังก์ชันชั้น2ครับทุกคนผมพามาดูส่วนของสระว่ายน้ำก่อนนะฮะด้านหลังบ้าน จุดนี้นะครับ คือที่ดินมัน200 วา เพราะอะไรเพราะนี่ไง แล้วที่สำคัญผมชอบประตูแบบนี้มากนะฮะประตูที่มันเป็นแบบพับอันนี้นะครับ เก็บเข้าไปอย่างนี้ คือถ้าเราเปิดประตูแบบ open เลยตรงนี้รับลมได้เต็มเลย และเปิดประตูได้กว้างขวางมากนะครับตอนนี้เข้ามาดูบริเวณส่วนของสระว่ายน้ำครับตรงจุดนี้เป็นสระว่ายน้ำนะก็จะแบบมีโซนตรงนี้ด้วยเป็นเจ็ตสปาอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็มีโซนสระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่นะฮะนี่นะครับ เรียบร้อยทีนี้ฟังก์ชันตรงจุดด้านหลังบ้านเห็นไหมมันเป็นแบบอารมณ์แบบคอร์ดด้านหลังบ้านก็จะมีส่วนบริเวณของนั่งเล่นตรงจุดนี้ได้นะครับ มีต้นไม้ด้านหลังบ้านเป็นคอร์ดนี่นะฮะสวยงามทีนี้มันจะมีส่วนของห้อง maid แล้วก็ห้องเก็บของด้านหลังบ้านคือถ้าคุณมี maid คุณมีแม่บ้านอย่างเงี้ยคุณก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้และตรงนี้เป็นฟังก์ชันของห้องครัวไทยคือถ้าคุณมีแม่บ้านอยู่แม่บ้านเขาก็จะใช้ฟังก์ชันส่วนนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีห้องนี้เดี๋ยวห้องแรกนะผมพามาดูก่อนนะครับห้องนี้เป็นห้องซักล้างนะครับก็จะซักผ้าอะไรบริเวณนี้นะฮะก็มีเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องนี้นะครับส่วนห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านห้อง maid ห้องใช้ทำงานอะไรเงี้ยก็ทำงานหรือห้องเก็บของก็ได้ถ้าคุณไม่ได้มี maid อยู่ประจำคุณก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับหรือแบบห้อง maid นะฮะ แล้วก็สุดท้ายตรงจุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ก็เป็นห้องน้ำของ maid นะครับคือถ้าคุณมีแม่บ้านอยู่ประจำคือมันจบนะฮะเพราะว่าฟังก์ชันตรงจุดด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนของ maid ที่เราอยู่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีสวนเขาก็อยู่สบายเลยนะผมว่า ให้เรื่องของการใช้งานของฟังก์ชันของ maid แม่บ้านเนี่ยดีมากนะคือทำให้แบบแม่บ้าน maid เขาอยู่กันแบบโอ้สบายเลยนะครับถัดไปทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนบริเวณของห้องนอนชั้น2นะก็ขึ้นตรงทางนี้เลยครับ ขึ้นมาส่วนชั้น 2 นะ คือผมชอบมากเลยนะครับ เมื่อขึ้นมาเนี่ยมันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุด living ของชั้น 2 อยู่ตรงนี้นี่นะครับ เราก็สามารถนั่งเล่นดูทีวี คือนอกห้องเราได้นะ ทีนี้ชั้น 2 เขาจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนครับทุกคน ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูห้องนอนเล็กก่อนนะฮะ ก็คือห้องนอนนี้นะครับ เดี๋ยวห้องนอน master ดูสุดท้ายนะ ห้องนี้ครับเป็นห้องนอนเล็กของตัวบ้าน แต่ก็ลงเตียง อันนี้ลงเตียง 5 ฟุตเอาไว้ให้ มีงาน built-in เอาไว้ให้แล้ว ห้องนี้เนี่ย layout เขาอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะฮะ ก็จะมีระเบียงทางด้านหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือ ห้องเนี้ยมองเห็นนี่ด้วยนะครับ ตรงส่วนของ living ชั้นหนึ่งคือถ้ามีใครมาเฮ้ยเราอยู่ห้องเนี้ยเราอยากเห็นก็ดูได้ แต่ว่าถ้าแบบอยากเป็น private ก็ปิดหน้าต่างเอาไว้นะฮะนี่นะครับ ปิดมาดึงม่านลงมาได้นะครับ แล้วก็ม่านเนี่ยมีแบบ 2 ชั้นนะ อันนี้ให้ดูนะครับ ผมถือว่าเขาให้มาคุ้มเลยนะ ถ้าต้องการแบบ ไม่มืดมากก็แบบเป็นม่านโปร่งเล็กชั้นแรกนะครับ แต่ว่าต้องการแบบปิดทึบเลยก็ลง 2 ชั้นได้เลยนะ แล้วผมชอบนะ คือจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นโครงการไหนเขาให้นะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวด้วย mood and tone ห้องน้ำผมไม่ได้เล่าเยอะคือใช้ mood เดียวกันหมดนะครับ แล้วก็ทุกห้องนะฮะ ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ ทุกห้องเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้ด้วยนะ คืออารมณ์เหมือนกับเป็นห้องส่วนตัวของใครของมันเลยนะเวลาคุณเข้ามาใช้งานก็ต้องแบบเฮ้ยเจ้าของห้องเท่านั้นนะฮะที่จะสามารถเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชันอีกจุดหนึ่งนี่ครับ ถัดมาห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่เล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะ นี่ตรงนี้ฟังก์ชันห้องนอนนี้ ห้องนอนนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยู่ทางด้านหน้าบ้าน แต่ว่า เหมือนกันนะครับเขาจะเห็นส่วนของ living ด้วยแล้วก็มีผ้าม่าน2ชั้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็เปิดปิดได้เช่นเดียวกัน แต่ห้องนี้จุดเด่นหนึ่งก็คือว่ามันจะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะ ห้องเมื่อสักครู่เนี่ยไม่เห็นนะห้องเล็กนะครับ แต่ห้องนี้เห็นวิวสระว่ายน้ำเปิดออกไปนะครับ มีระเบียงข้างๆบ้าน มองวิวสระว่ายน้ำด้านหลังบ้านเราได้นะ แล้วก็เตียงอันนี้เตียงใหญ่กว่านี่อันนี้ 6 ฟุตนะครับอันนู้นได้5นะฮะแล้วก็ห้องน้ำภายในตัวเช่นเดียวกันนะฮะตัวห้องน้ำเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบ boiler นะแบบระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะถือว่างานคุณภาพมากนะครับกับ range ราคาบ้านประมาณนี้นะผมถือว่าคุ้มค่ามากนะถ้าแบบตัวบ้านนะทีเนี้ยเดี๋ยวผมพามาดูส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายครับทุกคนนี่คือห้องนอน master ของเรา เรามาดูห้องนอน master ของเรากันครับ นี่ส่วนของห้องนอน master นะเดี๋ยวผมพามาดูจุดนี้ก่อนนะครับเมื่อเข้ามาจุดนี้นะฮะส่วนของเตียง king size นะครับ6ฟุตนะฮะกว้างขวางมากนะตัวห้องนอนนี้นะครับให้แอร์นี่แบบสีทางมาเลยของไดกินนะครับจุดนี้นะฮะห้องนอนมี armchair นั่งโซฟานั่งแบบพักผ่อนจริงๆถ้าเป็นเบาะนวดนะ perfect เลยนะฮะหาเบาะนวดเท่ๆมาตั้งตรงนี้นะฮะดีมากนะครับแล้วก็ห้องนอนนี้นะฮะห้องนอน master เนี่ยจะอยู่ด้านหลังบ้านนะทำให้มองเห็นวิวสระว่ายน้ำออกไประเบียงตรงข้างๆบ้านได้ระเบียงกว้างขวางมากนะครับ นี่ดีมากนะฮะฟังก์ชันนะครับผมชอบเลยนะฮะแล้วก็ห้องนอน master ตรงจุดนี้เดี๋ยวเล่านิดนึงนี่คือห้องน้ำของห้องนอน master นะครับก็จะมีอ่างอาบน้ำข้างในให้นะครับก็ที่จริงอ่ะ sizing ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับห้องนอนอื่น แต่ว่าจุดหนึ่งคือเขาก็มีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้นะฮะห้องน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบอลังการขนาดนั้น แต่ว่าผมว่าฟังก์ชันคือแบบเหมาะนะครับการใช้งานทั่วไปแล้วมีอ่างอาบน้ำขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากแหละแต่ว่าผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับจุดสำคัญของห้องนอน master คือมีงาน built-in แบบนี้เอาไว้ให้แล้วนะอันนี้คือตู้เสื้อผ้า built-in นะครับนี่ตรงจุดนี้นะฮะก็แต่งตัวอะไรใช้งานตรงบริเวณนี้ได้หมดเลยนะ นี่แล้วก็ตรงนี้กระจกก็ เปิดได้นะครับแบบนี้ นะ ทุกคนฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในเชียงใหม่นะ range ราคาไม่เกิน 20 ล้านนะครับหรือ 10 ล้านกลางๆอะไรอย่างนี้นะฮะผมเชื่อว่าที่นี่เนี่ยควรเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับที่คุณควรจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก่อนแล้วมาดูก่อนนะฮะเพราะว่าจะเป็นตัวเปรียบเทียบให้คุณนะครับว่าเฮ้ยบ้านแถวนี้เป็นยังไง สิ่งที่เขาให้คุณภาพที่เขาให้กับตัวบ้านนะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์คุณหรือเปล่านะตอนนี้บ้านเนี่ยก็ทยอยสร้างเสร็จเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าบ้านที่พร้อมอยู่เนี่ยก็จะแบบจะมีแบบไม่กี่หลังนะก็จะแบบค่อยๆเสร็จทีหลังทีหลังเพราะฉะนั้นนะใครที่มาก่อนก็ได้จับจองก่อนได้เลือกแปลงสวยๆก่อน แล้วก็ถ้าต้องการบ้านพร้อมเข้าอยู่แบบนี้เลยก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าแบบเป็นบ้านเปล่าแล้วคุณอยากปรับในเรื่องของงาน mood and tone ปรับใหม่อะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะกับทีมฝ่ายขายของเรานะครับเราก็จะมีฝ่ายขายที่คอยให้คำแนะนำทุกขั้นตอน แล้วก็ถ้าคุณไม่ได้ชอบอยากเปรียบเทียบกับที่ไหน ไม่ได้ชอบแบบบ้านที่ยังไง อยากให้มีทีมฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำแล้วคอยให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู้แบงก์ก็ตามนะครับสมมติอยากกู้วงเงิน 20 ล้านเนี่ยต้องทำยังไงนะฮะเราก็มีฝ่ายขายของเราที่คอยให้คำแนะนำนั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจนะติดต่อเบอร์ข้างล่างแล้วก็ Line แอดข้างล่างได้ หรือเข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook นะครับของ ChiangMai Love Home เราก็จะมีไลฟ์นะหลังนี้จริงเนี่ยเราได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะมีหลังอื่นๆอีกนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็ range ราคาใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับจะซื้อบ้านเชียงใหม่อย่าลืมนะครับติดต่อ ChiangMai Love Home เท่านั้นครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ